คุณอยู่กับ Revive Talk สารพัดความรู้ความงามและสุขภาพ โดย ดับเบิลยู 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 ดอท Revive Clinic ดอท โค สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Revive Talk รายการที่พาไปเจาะลึกความลับเรื่องผิวสวย สุขภาพดี และการดูแลตัวเองแบบเข้าใจง่าย ผมเจมส์ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน หมอพิงค์ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนสงสัย แต่บางครั้งก็เข้าใจผิดกันเยอะ นั่นก็คือการใช้ปิโตรเลียมเจลลี่ หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อวัสลีน เพื่อดูแลผิวอย่างถูกวิธีค่ะ
หลายคนคงคิดว่าวัสลีนนี่มันแค่ทาผิวให้มันวาวๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ แล้ววัสลีนมีประโยชน์มากกว่านั้นมากค่ะ มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันผิวที่ช่วยรักษาความชุ่มชื้น และลดปัญหาผิวแห้งกร้าน หรือแม้กระทั่งริ้วรอยเล็กๆ ได้ค่ะ ลองนึกภาพผิวของเราเหมือนดินในกระถางต้นไม้ค่ะ โลชั่นหรือมอยส์เจอไรเซอร์คือน้ำที่รดให้ดินชุ่ม วัสลีนคือพลาสติกคลุมหน้าดินที่ช่วยไม่ให้น้ำระเหยไป และป้องกันแมลงหรือสิ่งสกปรก ถ้าเรารดน้ำโดยไม่คลุมดิน น้ำก็ระเหยไปหมด ผิวก็ยังแห้งอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเรามีทั้งน้ำและพลาสติกคลุม ผิวจะชุ่มชื้นและสุขภาพดีขึ้นทันทีค่ะ
โอ้โห ฟังง่ายมากครับหมอพิงค์แต่แล้ววัสลีนมันช่วยเรื่องความงามได้ด้วยเหรอครับ
ได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลพลอยได้จากผิวที่แข็งแรง ผิวชุ่มชื้น ลดริ้วรอยเล็กๆ จุดด่างดำลดลง สกินแคร์อื่นทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ คือมันไม่ได้มีสารทำให้สวยโดยตรง แต่ผิวแข็งแรงแล้วจะสวยเองค่ะ สิ่งสำคัญคือ ทาเป็นขั้นตอนสุดท้ายของสกินแคร์ ล้างหน้าสะอาด ทาโลชั่นหรือมอยส์เจอไรเซอร์เติมความชุ่มชื้น ทาวัสลีนบางๆ เป็นฟิล์มเคลือบ
บางๆหมายถึงแค่เอานิ้วแตะแล้วเกลี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องหนาเกินไป เพราะถ้าหนาเกินผิวจะอุดตันแทนที่จะได้รับประโยชน์ค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสม เช้า ทาหลังล้างหน้าและลงสกินแคร์เพื่อปกป้องผิวจากมลภาวะ ก่อนนอน ทาเพื่อล็อกความชุ่มชื้นตลอดคืน ระหว่างวัน ทาเฉพาะจุดที่แห้ง เช่นหางตา มุมปาก ลำคอ
โอเค แต่คนผิวมันหรือเป็นสิวล่ะครับ สามารถใช้ได้ไหมครับ
คนกลุ่มนี้ไม่แนะนำเลยค่ะ เพราะจะเป็นเหมือนการเอาน้ำมันไปราดใส่กองไฟ ทำให้หน้ามันและสิวเห่อะมากขึ้น หลายคนสับสนว่า สอง ตัวนี้เหมือนกันหรือเปล่า โลชั่นหรือมอยส์เจอไรเซอร์เติมน้ำให้ผิว วัสลีน ล็อกน้ำและปกป้องผิว เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนคุณรดน้ำต้นไม้แล้วเอาพลาสติกคลุม ถ้าไม่มีพลาสติก น้ำก็ระเหยไปหมด แต่ถ้ามีพลาสติก ปลูกต้นไม้ได้สวยสมบูรณ์เลยค่ะ
นั่นแปลว่าถ้าใช้แค่โลชั่นอย่างเดียวในหน้าหนาว ผิวก็ยังแห้งอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือเหตุผลที่เราแนะนำให้ใช้ทั้งคู่ร่วมกันค่ะ วัสลีนช่วยได้หลายอย่าง ลดแรงเสียดทาน เช่น ทาต้นขาก่อนเล่นกีฬา ช่วยฟื้นฟูจุดแห้งเฉพาะ เช่นริมฝีปากหรือข้อพับ แต่ข้อควรระวัง ทาบนผิวที่สะอาดเท่านั้น คนผิวมันหรือสิวไม่ควรใช้ ระวังอาการแพ้ หากเกิดอาการคันหรือผื่นให้หยุดทันทีค่ะ
สรุปง่ายๆ คือมันเหมือนพลาสติกป้องกันความชุ่มชื้น แต่ไม่ใช่สารเติมน้ำเอง
ใช่ค่ะ นี่คือวิธีใช้ที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้ได้ทั้งผิวแข็งแรงและสวยขึ้นค่ะ หลายคนไม่รู้ว่าการดูแลผิวให้แข็งแรงคือจุดเริ่มต้นของความงาม การใช้วัสลีนอย่างถูกวิธี คือการลงทุนกับผิวตัวเอง เพื่อให้ผลลัพธ์จากสกินแคร์ที่ใช้มานั้นไม่สูญเปล่าค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วเหมือนการสร้างพื้นฐานให้บ้านแข็งแรงก่อนตกแต่งเลยครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้าผิวคุณแข็งแรงแล้ว การแต่งเติมอื่นๆ ก็จะสวยได้ง่ายและยาวนานค่ะ
สุดท้ายแล้วใครอยากมีผิวชุ่มชื้น แข็งแรง และสวยอย่างเป็นธรรมชาติ จดจำหลักการง่ายๆ ล้างหน้า เติมความชุ่มชื้น ล็อกด้วยวัสลีน
และอย่าลืมปรับให้เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองด้วยนะคะ
สำหรับใครที่อยากอ่านสาระความรู้และเทคนิคความงามอื่น ๆ แบบละเอียด สามารถเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รีไวฟ์คลินิก ดอท ซี โอ ได้เลยครับ
แล้วพบกันใหม่ใน Revive Talk ตอนหน้าค่ะ